Science for Teen.
สองทุ่มเก้านาทีค่ะ พี่ทรายคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่หน่อยแล้วก็สวัสดีค่ะน้องๆด้วยนะคะ
ค่ะ สบายดีนะคะ
สบายดีค่ะ
โอเคค่ะ วันนี้พี่ทรายบอกว่าจะมาอธิบายเรื่องของการเปลี่ยนผิวหนังให้เป็นหน้าจอระบบสัมผัสมันเปลี่ยนยังไงอะคะ
อันนี้เป็นเทคโนโลยีใหม่นะคะที่ได้มีการวิจัยกันค่ะแต่ว่าเทคโนโลยีปัจจุบันที่น้องๆใช้อยู่ที่เป็นหน้าจอระบบสัมผัสหรือว่าที่เรียกว่าทัชสกรีนก็ถูกนำมาใช้กันอย่างแพร่หลายอย่างที่พี่หน่อยเคยเห็นนะคะไม่ว่าจะเป็น เอ็ม พี สาม คอมพิวเตอร์หรือว่าโทรศัพท์มือถือใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่อีกไม่นานเนี่ยเทคโนโลยีใหม่ที่ใช้ผิวหนังของผู้ใช้งานแทนที่หน้าจอระบบสัมผัสจะเข้ามาช่วยทำให้การสั่งงานด้วยระบบสัมผัสทำได้อย่างสะดวกสบายไร้ข้อจำกัดมากยิ่งขึ้นค่ะข้อจำกัดที่พูดถึงนี้นะคะก็คือขนาดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ในปัจจุบันเนี่ยมีขนาดค่อนข้างเล็กนะคะการสั่งงานผ่านหน้าจอเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะลำบากค่ะ และเทคโนโลยีที่พี่ไซจะนำมาพูดถึงในวันนี้นะคะมีชื่อเรียกว่า Skin Push ค่ะพี่หน่อยคะ
ค่ะ Skin Push หมายถึงอะไรคะ
Skin Push นะคะเป็นเทคโนโลยีใหม่ค่ะที่พัฒนาขึ้นนะคะภายใต้ความร่วมมือของคริสแฮร์ริสันค่ะนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยคาร์เนกีเมลอนนะคะกับแดนมอริสและเดนนี่ตันค่ะซึ่งเป็นสองนักวิจัยจากสถาบันวิจัยเทคโนโลยีค่ะของบริษัท Microsoft ในเรนมอร์วอชิงตันซึ่งเทคโนโลยีนี้นะคะที่เรียกว่า Skin Push เป็นการทำให้ผิวหนังบนร่างกายของคนเราบริเวณท่อนแขนแล้วก็ฝ่ามือกลายเป็นพื้นที่ที่สามารถใช้สั่งอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้ผ่านการสัมผัสค่ะพอจะนึกภาพออกไหมคะ
พยายามนึกภาพตามอยู่ ก็คือใช้ท่อนแขนและฝ่ามือของเรา อ่ะ
ค่ะ เป็นพื้นที่สั่งงานเหมือนในปัจจุบันนี้น้องๆใช้หน้าจอโทรศัพท์มือถือใช่ไหมคะ
ค่ะ อือหือ ใช่ค่ะ
แต่ในอนาคตเนี่ยน้องๆจะใช้ฝ่ามือแล้วก็ท่อนแขนของน้องๆเนี่ยเป็นหน้าจอแทนค่ะ
อืม ไม่น่าเชื่อเลย อธิบายเพิ่มเติมได้ไหมคะพี่ทราย
ค่ะเขาจะมีระบบการส่งลำแสงนะคะที่แสดงภาพของแป้นพิมพ์หรือว่าหน้าเมนูตัวเลือกคำสั่งในการทำงานต่างๆมายังท่อนแขนหรือว่าฝ่ามือของผู้ใช้ด้วยเครื่องฉายภาพขนาดเล็กที่ติดอยู่บนสายคาดแขนค่ะและใช้ตัวตรวจจับเสียงนะคะที่ติดอยู่กับสายคาดแขนเป็นตัวจับสัญญาณที่เกิดขึ้นภายในท่อนแขนและก็ฝ่ามือค่ะเพื่อวิเคราะห์การทำงานหรือว่าเลือกคำสั่งการทำงานใดในขณะนั้นนั่นเองสงสัยไหมคะว่าการทำงานในระบบ Skin Push เนี่ยสามารถทำงานได้ยังไง
นั่นน่ะสิคะพี่ทรายกำลังจะถามพอดีเลยนะเนี่ย
เขาบอกว่าระบบการสั่งงานในระบบ Skinpush นี้นะคะทำได้ก็เนื่องจากความหนาแน่นแล้วก็ขนาดแล้วก็น้ำหนักของกระดูกค่ะแต่ละส่วนนะคะแล้วก็ลักษณะผิวหนังหรือว่ากล้ามเนื้อของข้อต่อในส่วนต่างๆค่ะซึ่งมีความแตกต่างกันอยู่แล้วนะคะจึงทำให้เกิดความถี่เสียงขึ้นภายในอวัยวะที่แตกต่างกันค่ะและเมื่อสัมผัสผิวหนังในตำแหน่งที่ต่างกันนะคะก็จะสามารถทำให้ระบบวิเคราะห์ได้ว่าผู้ใช้มีการกดปุ่มหรือว่าเลือกการทำงานตรงตำแหน่งใดจากหน้าจอที่แสดงค่ะ
ค่ะ
ซึ่งจากการวิจัยนะคะระบบ Skinpush สามารถตรวจจับสัมผัสที่แตกต่างกันของผิวหนังได้ทั้งหมดห้าตำแหน่งค่ะพี่หน่อย
อืม
ด้วยความแม่นยำในการสั่งงานถึง เก้าสิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ซึ่งนับว่าค่อนข้างขั้นสูงใช่ค่ะ
สูงค่ะ ใช่ใช่
แล้วก็แล้วก็สามารถที่จะใช้ได้กับโทรศัพท์มือถือได้ด้วยนะคะซึ่งตอนนี้เขาก็ได้มีการวิจัยต้นแบบแล้วด้วยนะคะแต่ว่ายังไม่ได้นำมาทดลองใช้ในปัจจุบันค่ะซึ่งก็จะต้องใช้การวิจัยต่อไปนะคะเพื่อที่จะทำให้เกิดการพัฒนาเทคโนโลยีนี้ขึ้นมาจริงๆค่ะ
โอ้โห นี่ถ้ามันสำเร็จออกมาจริงๆนี่มันสุดยอดมากเลยนะคะพี่ทราย
ใช่แล้วล่ะค่ะและน้องๆก็สามารถสั่งงานโดยขณะที่น้องๆเดินหรือว่าวิ่งก็ได้นะคะเพราะว่าถ้าสมมติตอนนี้น้องๆใช้โทรศัพท์มือถือก็อาจจะไม่สะดวกในขณะที่น้องๆเดินทางแต่ว่าถ้าเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดนี้มาเนี่ยน้องๆก็สามารถทำกิจกรรมได้ทั้งๆที่น้องๆก็สั่งงานผ่านหน้าผ่านท่อนแขนแล้วก็ผ่านฝ่ามือน้องๆได้เลยค่ะ
ค่ะ โอ้โห โอ้ย นี่แหละค่ะ เรื่องราวของเทคโนโลยีนะคะ พัฒนาขึ้นทุกๆวันเลย ตามไม่ทันเลยนะคะเนี่ย ค่ะ ก็ต้องขอบคุณข้อมูลจากพี่สายแล้วก็สสวทวันนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ก็เป็นข้อมูลหนึ่งที่แหมเปิดหูเปิดตาจริงเลยค่ะ
ค่ะวันนี้พี่สายก็มีคำถามมาฝากด้วยเช่นเคยนะคะ
ค่ะ
คำถามนะคะเทคโนโลยี Skinpush ใช้ผิวหนังส่วนใดเป็นพื้นที่สั่งงานค่ะ
ค่ะ มีคำใบ้ให้เหมือนเดิมนะคะ ระหว่างหนึ่ง
หนึ่งท่อนแขนและฝ่ามือ สองนะคะท่อนขาและหลังมือค่ะ
ค่ะ ส่วนของรางวัลที่พี่สายจะมอบให้วันนี้คือ
เป็นหนังสืออัจฉริยะทางคณิตศาสตร์ค่ะจากสสวทนะคะ
ก็เป็นหนังสือที่อ่านง่ายแล้วก็ได้